นี่นะครับมาลองตัวรับบลูทูธแบบเสียบแจ็ค 3.5 นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.0 นะครับ สั่งมาประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ยี่ห้อ Ugreen นะฮะ ไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดหรือเปล่าครับ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าใช้ดีเสียงดีอยู่ เดี๋ยวมาลองใช้ดูนะครับวันนี้ หน้าตาในกล่องก็ประมาณนี้เลยนะฮะ มีคู่มือมาให้ นะครับ เดี๋ยวจะลองกับวิทยุธรรมดาธรรมดานี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ เสียบตรง USB เพื่อ ส่งเพื่อรับไฟอ่ะ แล้วก็ เสียบเข้ากับ 3.5 เนี่ยเขาบอกว่ารับ YouTube bluetooth ได้ก็มาลองดูกันนะครับ ก็ไม่ได้เทอะทะอะไรมาก น่าจะโอเคอยู่นะ เปิดก่อน
รีโว่คัพ 2022 ถึง 2023 ไปครอง เอาชนะบีจี ปทุมยูไนเต็ด 2
เปิดเป็นโหมด AUX ครับ AUX
กี่คน กับหนึ่งคืนที่ผ่านไป คงบอกกันสักล้านคำ
เสียงก็โอเคเลยนะครับ เหมือนกับต่อ
แต่ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่จะบอกเธอ
3.5 เลย
แต่ใคร จะรู้ว่าใครพูดจริง
อันนี้ก็เป็นเสียงจาก สายเชื่อมต่อบลูทูธแบบนี้ครับ แค่นี้ก็สามารถต่อบลูทูธ 5.0 แล้วนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากเลย ไม่
ก็รู้เราเป็นเพื่อนกันแต่ฉันคิดไปไกล
ก็ยังดูดีอยู่นะ <laughs> โอเคครับ ใครที่สนใจก็
อยากเป็นอะไร
ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลย ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ โอเคของแท้ต้อง
ก็รู้ว่ามันไม่ควรแต่รักห้ามได้ที่ไหนกัน
ก็ลองเลือกดูนะครับตัวนี้จะเป็นของแท้ของ Ugreen นะฮะ
เพื่อนก็เพื่อนกันจะว่าก็ช่าง
คุณภาพเสียงก็ได้เทียบเท่ากับการต่อแบบ
ก็มันรักหมดใจ
3.5 เลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย
ไม่รู้ว่านานเท่าไรที่ใจรักเธอเข้ามา
โอเคเลยครับ
ปิด เรื่อยมาไม่ปรึกษา
ครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ กดติดตาม กดหัวใจด้วยนะครับ